ทาบออกไป ปึ๊บอ่าเข้าได้เลยนะครับโอเคครับตอนนี้เราถึงสถานีบางซื่อแล้วนะครับผมขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะเจอกับนี่นะฮะสถานีกลางบางซื่อนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิววิธีการขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับหรือว่ารถไฟฟ้า MRT รถไฟฟ้ามหานครนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจาก สถานีจตุจักรนะครับผม ซึ่งเป็นสถานีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีหมอชิดนั่นเองอ่ะตรงนู้นนะครับผมเป็นรถไฟฟ้า MRT สถานีจตุจักรนะครับเราก็มาเดินลงทางนี้ก็ได้เลยนะครับ อ่าแล้วเราก็เดินมาอีกนิดนึงนะครับผม แล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาทางนี้นะครับผมอ่าจะเป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT บี L สิบสาม สถานีสวนจตุจักรนะครับผม นี่นะฮะก็เดินเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาลงบันไดเลื่อนนะครับผม เราก็เดินตามลูกศรบอกไปนะครับผมเดี๋ยวเดินไปทางขวานะครับ จะมีทางบังคับอยู่นะโอเคตอนนี้ก็มีซุ้มนะครับผมสำหรับตรวจพวกอาวุธต่างๆนะครับผม เดินเข้าได้เลยชึบ ลงมาได้เลื่อนมานะครับผม ลงมานะครับตรงชั้นใต้ดินนะครับผมก็ลงมา เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันนะครับ อ่ะโอเคพอลงมาทางนี้นะครับสังเกตทางด้านซ้ายนะจะมีจุดจำหน่ายตั๋วอยู่นะครับผม ทางด้านซ้ายตรงนี้นะจะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ อ่ะ สังเกตนะจะมีที่จำหน่ายตั๋วอยู่นะครับผมทั้งหมด สองตู้สามตู้นะครับก็จะมีจุดที่ใส่เหรียญก็ได้ใส่แบงก์ก็ได้นะครับผมอ่าสำหรับวิธีการซื้อตั๋วที่ตู้นะครับผมตรงนี้มันก็จะมีบอกสถานีปลายทางอยู่นะครับเราก็มาเลือกได้นะ เดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางไปนะครับจุดสีแดงก็คือจุดที่เราอยู่นะครับ ผมจะเดินทางไปที่สถานีบางซื่อนะก็แต่ อ่า ราคาสิบเก้าบาทนะครับแล้วเราก็นำธนบัตรนะครับผมหรือว่าเงินเนี่ยใส่ไปที่ช่องนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเครื่องเนี่ยจะให้บัตรมาที่ช่องนี้นะครับผม หรือท่านใดจะเลือกซื้อตั๋วรถไฟนะครับผมที่ตู้นู้นก็ได้นะครับผมจะมีพนักงานคอยบริการอยู่นะ แต่ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมวิธีการชำระเงินผ่านทางบัตรวีซ่านะครับผมซึ่งเป็นบัตรเป๋าตังเปนะบัตรเปนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะชำระเงินยังไงนะครับ อ่ะนี่นะครับผมก็มีสัญลักษณ์บอกนะว่ารับบัตรวีซ่านะครับผม อ่ะเราก็ เอาบัตรเป๋าตังเปนะครับผม ทาบออกไป ปึ๊บอ่าเข้าได้เลยนะครับผมแค่นี้เองนะครับ เราก็เดินลงไปเลยนะครับ ใครยังไม่มีบัตรเปย์นะครับผมก็สามารถแตะไปดูลิงก์ที่คอมเมนต์แรกได้นะผมได้ทำคลิปรีวิววิธีการสมัครไว้ให้แล้วนะครับผมวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับผม อ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลือกนะครับผมว่าเราจะไปทางไหนนะครับผม พอเราลงมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทางบางซื่อนะก็อยู่ทางชานชาลาสองนะครับทางขวานะส่วนชานชาลาหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการเดินทางไปทางลาดพร้าวห้วยขวางพระรามเก้านะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปทางนี้นะครับผม หรือไม่ก็มาดูป้ายนี้ก็ได้นะครับผม สำหรับสีน้ำเงินเนี่ยก็คือเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางไปนะครับผมซึ่งสามารถเดินทางได้นะส่วนสีเทาเนี่ยจะไม่สามารถเดินทางไปได้นะ และเราก็มายืนรอตรงนี้นะตรงเส้นสีเหลืองนะครับผม ส่วนสีเขียวเนี่ยจะเป็นช่องที่ให้คนเดินออกมาจากรถไฟนะครับก็มายืนรอตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะครับผม ตอนนี้เจ็ดโมงสิบสามนาทีนะครับผมคนก็ค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะครับผม อ่ะตอนนี้รถไฟก็มาแล้วเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปแล้วนะครับผม รอคนออกก่อนนะให้คนออกมาก่อนนะครับผม อ่ะแล้วเราก็ เดินเข้าไปได้เลยนะครับ หาที่ยืนเลยนะครับผมให้เรียบร้อย อ่ะโอเคอยู่ตรงนี้แหละ ฟึบ
สถานีกำแพงเพชร Next station กำแพงเพชร สถานีบางซื่อ บางซื่อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางซื่อ Station Please mind the gap between train and platform.
โอเคครับตอนนี้เราถึงสถานีบางซื่อแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาขึ้นไปด้านบนกันนะครับผม แต่ตอนที่เราจะออกนะครับผมเราต้องนำบัตรวีซ่านะครับผมไปแตะตรงจุดทางออกอีกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะเดินออกไปที่สถานีรถไฟบางซื่อนะครับผม ก็สามารถเดินออกไปตามป้ายได้นะจะมีป้ายบอกอยู่นะครับผมว่าเราต้องการจะไปทางไหนนะครับผม สถานีรถไฟบางซื่อ อ่ะเดี๋ยวเราก็เอาบัตรนะครับผมมาสแกนออกนะครับ เหมือนเดิมนะเราก็นำบัตรนะครับผม มาทาบได้เลย ตึ๊ด อ่ะออกได้แล้วแค่นี้เองนะครับผม ง่ายมากๆเลยนะครับผมตั้งแต่มีบัตรเป๋าตังเปนะครับผม วิธีการขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินก็ง่ายๆแบบนี้นะครับผมโดยชำระเงินผ่านทางบัตรวีซ่านะครับผมโดยใช้บัตรเป๋าตังเปนะใครที่ยังไม่ได้สมัครบัตรเป๋าตังเปนะครับผมก็สามารถสมัครได้นะครับผมผ่านทางแอปเป๋าตังนะวิธีการสมัครเนี่ยผมได้ทำคลิปรีวิวไว้ให้แล้วนะครับส่วนท่านใดที่มีคำถามนะก็พิมพ์พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังออกจากสถานีรถไฟฟ้า mrt บางซื่อนะครับผมหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะครับ โอเคอ่ะ ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะเจอกับนี่นะฮะสถานีกลางบางซื่อนะครับผมนั่นนะฮะสถานีกลางบางซื่อนะครับผมหรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะต้องข้ามถนนนะครับผมไปทางฝั่งโน้นนะครับผม